วันนี้มาเที่ยวที่จอมทองนะครับอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ฝั่งตรงข้ามเป็น วัดพระธาตุจอมทองนะครับ ชื่อร้านเง็กกีนะครับเง็กกี ที่จอดรถประมาณนี้ มีสองมีสองที่นะครับที่แรกนั่นจะเป็นร้านเก่า อันนี้เป็นร้านใหม่นะครับเมื่อกี้ จี พี เอส พาผมไปร้านเก่า แต่แต่ที่ร้านเก่าเขาก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าร้านใหม่อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันร้านเก่าน่าจะอยู่เนี่ยเนี่ยน่าจะอยู่ฝั่งข้างหลังอาคารเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่า ใช้โกดังเก่ามาบิ้วใหม่นะครับมารีโนเวทใหม่ อ่ามุมถ่ายรูปสวยนะครับมุมถ่ายรูปสวย เง็กกี ไม่รู้ว่าโกดังเดิมเป็นอะไรนะครับ อ่ามีในร้านกับนอกร้านเนาะเราเดินไปดูในร้านก่อนไป เครื่องดื่มผมมาสั่งแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ มุม มุมถ่ายรูปของร้านผมชอบมุมเนี้ย มุมบนเนี้ย ถ่ายรูปออกมาได้สวยมาก ก็เป็นโกดังเก่า ใช่แล้วเป็นโกดังเก่า ไปดูนอกร้านดีกว่า ข้างในร้าน <laughs> คนเยอะ ดูเมนูหน่อยดูเมนูหน่อย
สองชิ้นเหรอ สี่ชิ้น
อ๋อมีอาหารด้วย
ด้วยกันได้ไหมคะแยกแยกกับหมูเจ้า
สวัสดีครับเดิมเดิมเป็นโกดังเก่าใช่ไหมที่เนี่ย
อะไรนะคะ
เป็นโกดังเก่าใช่ไหมครับ
บุรีขับเปิดบะหมี่สี่ชิ้นนะเจ้า
ใช่ค่ะตรงนี้นะคะ
เป็นโกดัง
เป็นโกดังค่ะ
อืม
แม่น้อยถามมันแม่หลายรอบแล้วว่า
เอาอันนี้เจ้าของ
ชื่ออาม่าเนาะ เออแม่กะว่าอาม่าอาม่าเออ อัน
อ๋อ
ลุงชิดอะค่ะ เออแม่ลุงชิดเจ้า ไม่ได้ถาม อาม่าอาม่า
เป็นชื่อเป็นชื่อของแม่เขา <laughs> ได้ยินพอดีเฮ้ยมุมนี้ก็สวย มุมนี้ก็สวย
เป็นบะหมี่
มีสองข้างเลยนะครับที่ผมบอกว่ามุมมุมที่ถ่ายรูปสวยเนาะมีมุมนี้กับมุมนู้น ไปดูข้างนอกหน่อย ก็ไม่ได้ทำคาเฟ่ซะนานไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปคาเฟ่ซะนาน อ่า วันนี้ก็เลยจัดซะหน่อย หน้าตาใช้ได้ เง็กกีเป็นชื่อของแม่เขานะครับ
สวยใช่ไหมหน้าตาสวยใช่ไหม
แปลแปลว่าอะไรนะ
ก็หน้าตาใช้ได้คือหน้าตาสวยใช่ไหม
อ๋อสวยสวยสวยครับ ดูดูดูไม่รู้รสชาติเป็นไงแต่ว่าเขาจัดได้สวยน่ากินอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้พอดีไปถาม คนที่ชงกาแฟน่าจะเป็นลูกเขา เขาบอกว่าเป็นชื่อของแม่เขา เง็กกี มุมดีนะ ห้องน้ำห้องน้ำไปดูไหมยัง อ่ะยังก็นึกว่ามีไฮไลท์ <laughs> แต่แต่
บอกให้ตัวเองไปถ่าย
แต่ผมผมชอบตรงกระจกอ่ะด้านหลังเป็นห้องน้ำนั่นนะครับ
เอาไว้ถ่ายรูป
มุมมุมถ่ายรูปเยอะมาก
สวย
สวยสวยอ่าเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยถ่ายสักหน่อย
แม่นนะฮะ นะฮะไอ้บอยแต่แม่นนะนะฮะ
ไอ้บอยมีแฟนแล้ว
ไม่มีมันโสด
โอเคนะครับไม่ได้ทำคาเฟ่ไม่ได้ทำคลิปคาเฟ่ซะซะซะนาน ห้องนงห้องน้ำทำทำโทนสีเดียวกันเลยนะครับ โอเค จบอีกหนึ่งคลิป สำหรับคาเฟ่อ่าเง็กกีนะครับอ๋อนี่นี่นี่ดูมุมนี้ ผมเห็นเขามาถ่ายรูปกันแล้วสวยอ่ะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับ เง็กกีโอ้และเล่นตัวหนังสือได้ได้ดีมากเลยภาษาอังกฤษ